ชาวเน็ตไม่มูฟออน ปล่อยภาพจับโป๊ะเวียร์ พลอย ภัทรากร ออกมาเคลียร์ชัดเจนว่าหนูไม่ใช่มือที่สามนะคะ สำหรับนักแสดงสาวพลอย ภัทรากร ที่จู่ๆก็งานเข้าถูกชาวเน็ตจับโยงเอี่ยวปมเลิกราระหว่างคู่รักเวียร์ ศุกลวัฒน์และเบลล่าราณี จากภาพที่ทั้งคู่ดูสนิทสนมกัน หลังจากที่บินไปถ่ายหนังร่วมกันนานหลายเดือนโดยสาวพลอยยืนยันว่าไม่ได้สนิทกับพี่เวียร์มากไปกว่าคนอื่น ที่ไปทำงานด้วยกันก็ทำกิจกรรมเป็นกลุ่มสนิทกับทุกคนเท่าๆกัน ส่วนประเด็นที่ลบรูปภาพออกเพราะส่วนตัวคนที่เคลียร์รูปใน ไอ จี ตลอด เพราะ ไอ จี เรามันก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำงาน พอเริ่มไม่คุมโทนเราก็ค่อยๆเคลียร์อยู่แล้ว แม้จะออกมาชี้แจงแต่ชาวเน็ตก็ยังไม่จบ มีการปล่อยภาพของเวียร์และสาวพลอยออกมาอีกมุม ที่ดูแล้วคล้ายกับอยู่สถานที่เดียวกัน จึงเกิดการตั้งคำถามว่าไหนว่าไม่สนิทไม่เคยไปไหนมาไหนด้วยกันสองต่อสอง แต่ทั้งนี้ก็มีชาวเน็ตอีกรายเข้ามาให้ความเห็นอีกมุมว่ารถคันนี้คือรถที่เพื่อนเวียร์ขับไปรับเวียร์ที่โรงแรม ตอนออกจากกักตัวค่ะ แล้วพลอยออกมาจากกักตัววันเดียวกัน นางเลยมาถ่ายรูปเล่นกับรถค่ะ เพื่อนเวียร์ลงสตอรี่อยู่ค่ะ เขาไม่ได้ไปไหนกันจ้า